Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Menu sadah ครับ รายการอาหารดีๆ กับช่วงเวลาดีๆ ที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอิมรอนฮานาฟี และเชฟคนเก่งประจำรายการของเราครับ เชฟอาริฟรักเกียรติครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เราก็จะมีอาหารเมนูมาแบ่งปันสู่ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านเลยนะครับก็มีเมนูหลากหลายมากมาย
ครับ
แล้วก็เป้าหมาย วัตถุประสงค์หลักของรายการของเรานั่นก็คืออยากจะรณรงค์ส่งเสริมให้กับ ท่านผู้ชมนั้นได้เข้าครัวปรุงอาหารให้กับคนพิเศษของเราได้ทานกันนะครับ
ครับ
เป็นการเพิ่มความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นให้อบอุ่นภายในครอบครัวของท่านนะครับ ก็มีเมนูหลากหลายมากมายนะครับ ตั้งแต่เป็นเมนูเบสิกเริ่มต้นนะครับ
ครับ
รวมไปถึงเมนูที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นไป นะครับ ก็มีทั้งของหวานของว่างของคาวนะครับ หลากหลายนะครับ รวมไปถึงเมนูในวันนี้ครับ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารจานเดียว ซึ่งต้องบอกว่ารสชาติเขาครบรสในจานเดียวเลยนะครับ เป็นเมนูซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่จะลองเข้าครัวหรือว่ามือใหม่นะครับ ที่จะลองฝึกเข้าครัวปรุงอาหาร เป็นอาหารจานเดียวทำ กระทะเดียวหม้อเดียวนี่ ทานได้เลยนะครับ
ครับ
ไม่ต้องไป ทำหลายเมนูนะฮะ ง่ายๆเลยกับเมนูในวันนี้ครับ เป็นเมนูตระกูลข้าวผัด วันนี้เป็นข้าวผัดอะไรครับเชฟ
วันนี้เป็นข้าวผัดอเมริกัน ครับ
วันนี้ข้าวผัดอเมริกัน
แต่ว่าที่อเมริกันไม่มีกินนะเป็นครับ
ไม่มีแล้วฮะ
ไม่มีครับ
อ้าวเขาชื่อเขาก็บอกอยู่นะครับเชฟข้าวผัดอเมริกัน
ครับเป็นชื่อเฉยๆนะแต่ว่ามาเกิดในเมืองไทย
มาเกิดในเมืองไทยอ๋อ
<laughs> มาเกิดในเมืองไทย
ลูกครึ่งก็ไม่ใช่ คนไทย
<laughs> คนไทยล้วนๆนี่แหละครับ
ล้วนๆถ้าบอกชื่อคนอเมริกันเขาไม่รู้จักนะครับ
ไม่รู้จักครับ
เป็นเมนูในวันนี้เป็นเพียงแค่ชื่อนะครับ ชื่อว่าข้าวผัดอเมริกัน แต่รสชาติความอร่อย อร่อยแบบไทยๆนะครับผม
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญขั้นตอนการทำนั้นไม่ยากเลยง่ายๆครับ
ครับ
ตามสโลแกนของรายการเราเลยครับ นั่นก็คือเราทำได้
คุณก็ทำได้ครับ
อินชาอัลลอฮ์จบจากเทปรายการวันนี้ท่านผู้ชมก็อาจจะลอง
ครับ
นำเมนูนี้ไปทำกันเลยก็ได้นะครับ กับเมนูง่ายๆในวันนี้ครับข้าวผัดอเมริกันในช่วงเปิดครัวซะดะเราจะมาลงมือกันครับ แต่ช่วงนี้ไปพบกับช่วงกินเป็นลืมป่วยกันครับ
ช่วง กินเป็นลืมป่วย สนับสนุนโดยสถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทย
Once I was drowning in my fears, and the twinkle in my eye disappeared, and I had no way.
ลูกยอจัดได้ว่าเป็นพืชสมุนไพรที่มีค่ามากนะครับ ทั้งในแง่ของการใช้เป็นอาหารและใช้เป็นยาสมุนไพรรักษาโรค ลูกยอมีผลอ่อนสีเขียวสด มีตาเป็นปุ่มรอบตัว เมื่อสุกจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนวลอมส้ม อ่อนนุ่ม มีกลิ่นฉุน ภายในมีเมล็ดสีน้ำตาลเข้มเป็นจำนวนมาก
The darkness.
ส่วนใบยอจะอุดมไปด้วยแคลเซียม มีแคลเซียมสูงๆพอกับผักคะน้า นอกจากนี้ใบยอยังมีฟอสฟอรัสค่อนข้างสูงครับ มีสารเบต้าแคโรทีนสูง และมีวิตามิน A โดยทั้งใบยอและน้ำลูกยอได้ถูกนำมาใช้เป็นยาบำรุงกระดูกได้ค่อนข้างดี รวมไปถึงการใช้เป็นสารต้านออกซิเดชันช่วยทำลายอนุมูลอิสระได้ดีอีกด้วยครับ สำหรับการใช้ประโยชน์จากยอในทางสมุนไพรนั้นสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้นนะครับ เช่น ใบ ผล ลำต้น ดอก เมล็ด หรือราก ใช้ใบสด แก้แผลผุพอง รักษาอาการปวดศีรษะหรือไข้ ผลยอใช้รักษากุ้งยิง ลูกยอดิบใช้รักษาอาการเจ็บ หรือแผลตกสะเก็ดรอบปาก หรือข้างในปาก ส่วนลูกยอสุกใช้รับประทาน ลูกยอบดละเอียดใช้กลั้วคอแก้เจ็บคอ หรือรับประทานเพื่อฆ่าพยาธิในร่างกาย รักษาบาดแผลและการบวม แก้ปากและเหงือกอักเสบ แก้ปวดฟัน ลำต้นของยอนั้นใช้เปลือกต้ม แก้โรคดีซ่าน แก้โรคความดันโลหิตสูง ส่วนเมล็ดยอสามารถนำน้ำมันที่สกัดได้มารักษาเหาและป้องกันแมลง ดอกยอใช้รักษากุ้งยิง รากยอ น้ำคั้นจากราก ใช้แก้แผลที่อักเสบรุนแรง และทุกส่วนของต้นยอสามารถใช้ทำยาระบายท้องได้
'Cause life is but a journey.
ในปัจจุบันได้มีการนำลูกยอมาใช้ในทางการแพทย์ทางเลือก เพื่อใช้ในการรักษาโรคต่างๆ เช่น โรคติดสุราหรือยาเสพติด อาการแพ้ โรคข้ออักเสบ โรคหอบหืด โรคสมอง แผลผุพอง มะเร็ง โรคเส้นโลหิตหล่อเลี้ยงหัวใจ และอาการแพ้สารเคมีครับ
When the dark
ร่วมส่งเสริมมาตรฐานฮาลาลไปพร้อมกับเรา สถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทย โดยคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภายใต้ยุทธศาสตร์ ศาสนารับรองวิทยาศาสตร์รองรับ มุ่งสร้างฮาลาลไทยเป็นที่หนึ่งของโลก ฮาลาลไทยแลนด์ ฮาลาลเวิลด์
เชฟใส่เลยครับ
ไม่บอก อร่อยไหม
อร่อยจังครับ
อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงอร่อย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
นี่แหละที่มาของความอร่อย
ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด ทอด หมัก ยำ ทำได้หลายเมนู
นี่แหละครับคือที่มาของความอร่อย
ไทยเชฟ คู่ครัว คู่คุณ 02 968 3723-6
วันนี้ yateemtv ขอนำเสนอสินค้าที่คุณแม่บ้านต้องออกปากว่า โอ้โห เพราะกระทะอัศจรรย์แฮปปี้คอมาสู่สายตาของท่านแล้ว ไม่ว่าจะผัด ทอด ต้ม อบ นึ่ง สารพัดสูตรจานเด็ดกับกระทะแฮปปี้คอของแท้ต้องที่นี่ yateemtv เท่านั้น สั่งซื้อด่วน 025303199 ของแท้ต้องมีขอบยาง น้ำไม่ซึม ติดแน่น อึดทน นาน ย้ำอีกที 025303199
หยุดนอนกรนอันตรายถึงตายได้ ปัญหาเหล่านี้แก้ได้ซีนอซีนอเป็นยาบรรเทาอาการนอนกรนและลดภาระการหยุดหายใจในขณะนอนหลับ มีตัวยาสำคัญคือขมิ้นชัน ขมิ้นอ้อย ไพล อบเชย กระทือ เจตพังคี สนใจติดต่อ โทร yateemtv 02 934 3160 ถึง 62
หากคุณกำลังมองหาอะไรที่สะดวก รวดเร็ว ง่าย ไม่ยุ่งยาก ต้องนี่ Magic Bullet เครื่องปั่นอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารประเภทใด Magic Bullet ช่วยคุณได้ เพียงแค่ใส่สิ่งที่คุณจะปั่นลงไป ปิดฝา แล้วก็กดเบาๆ ภายในเวลา 10 วินาทีเท่านั้น การเก็บทำความสะอาดก็ง่าย ไม่ยุ่งยาก และยังมีคุณสมบัติทนทานกับความร้อนอีกด้วย Magic Bullet 1 ชุด ในราคาเพียง 1,900 บาท พร้อมอุปกรณ์เสริมอีกมากมาย สั่งซื้อโทร 02 530 3199 เลือกชีวิตง่ายๆ เลือกใช้ Magic Bullet
เครื่องข้าวหมกสดสูตรเด็ดสูตรพ่อตาจากฟาริดาเครื่องเทศมาแล้ววันนี้ ให้คุณอิ่มอร่อยได้ทั้งครอบครัว เสมือนมีพ่อครัวใหญ่มาทำให้ถึงที่บ้าน เครื่องข้าวหมกสด1ซอง สามารถทำได้ถึง 30 จาน พร้อมวิธีการทำที่ง่ายแสนง่าย พร้อมส่งให้คุณถึงที่บ้านแล้ววันนี้โทร 0816142826 เครื่องข้าวหมกสดสูตรเด็ดสูตรพ่อตาจากฟาริดาเครื่องเทศ
แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถือเป็นต้นแบบของมนุษยชาติที่ครอบคลุมเรื่องการดำเนินชีวิตทั้งมวล รวมถึงเมื่อยามเจ็บป่วย ท่านได้แนะนำยาที่รักษาได้ทุกโรคยกเว้นโรคตาย นั่นก็คือ ฮับบะตุสเซาดะ จากกระแสตอบรับเป็นอย่างดีทำให้วันนี้ฮับบะตุสเซาดะของ yateemtv มียอดจำหน่ายถล่มทลาย ถึงวันนี้ yateemtv ขอแบ่งปันโอกาสดีให้ผู้สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ พร้อมรับเงื่อนไขพิเศษ ฮับบะตุสเซาดะ3กระปุก 1,000 บาท 20 กระปุก 6,000 บาท สั่ง 100 กระปุก ลดเหลือกระปุกละ 270 บาท เท่านั้นยังไม่พอแถมป้ายโฆษณาตัวแทนจำหน่ายอีก1แผ่นและช่วยโปรโมทสถานที่จัดจำหน่ายผ่าน yateemtv โอกาสดีมีไม่มากรีบติดต่อด่วนโทร 02 530 3199 02 530 3199
It's the heart of a Muslim through the guidance of Islam that makes you feel.
ช่วง
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
เปิดครัวซะดะ สนับสนุนโดย
You always talking about it.
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด
I guess doing good thing it's a habit.
ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ ครัวคู่
Everybody has one what you need.
คุณ ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้อง ขันโตกมุสลิมเชียงใหม่ สำรองที่นั่ง 081 595 8810 ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮับบะตุสเซาดะห์น้ำมันสกัดแท้ 100%
กลับเข้ามาสู่ช่วงเปิดครัวซะดะนะครับ เราจะมาลงมือกันแล้วครับ กับเมนูที่เราเลือกมาในวันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูตระกูลข้าวผัดนะครับ จริงๆข้าวผัดก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ
ครับ
หลากหลายชนิด หลากหลายเมนูนะครับ วันนี้ที่เราเลือกนำมาก็เป็นอีกหนึ่งเมนูข้าวผัดนะครับ นั่นก็คือเมนูข้าวผัดอะไรครับเชฟ
ข้าวผัดอเมริกันครับ
ข้าวผัดอเมริกันนะครับแต่เป็นอเมริกันสัญชาติไทยนะครับ
ครับ
เอาละครับ เดี๋ยวให้เชฟช่วยแนะนำก่อนครับว่า ข้าวผัดอเมริกันเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างครับ
ครับ ก็มีข้าวสวยนะครับ
ครับผม
หอมใหญ่
อืม
เนยนะครับ น้ำมันพืช
ครับ
ลูกเกด นะครับแล้วก็จะมีแครอทข้าวโพดถั่วลันเตา
อือฮึ
นะครับมีไข่ไก่ด้วยแล้วก็มีซอสพริก แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับแล้วก็จะมีเกลือ ซอสปรุงรสแล้วก็จะมีผงปรุงรสด้วยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเสิร์ฟพร้อมกับฮอทดอกกับ ปีกบนไก่ทอดเนี่ยครับ
ครับผม
Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. هو خالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator.
เอาละครับและนี่ก็คือเครื่องปรุงและวัตถุดิบที่เราจะใช้ทำเมนูข้าวผัดอเมริกันในวันนี้นะครับ
ครับ
เอาละครับทีนี้เราก็จะมาลงมือกันจริงๆแล้วนะครับกับเมนูข้าวผัดอเมริกันในวันนี้นะครับ เอาละครับเชฟ เชฟเตรียมนี่มาเป็นพิมพ์นะฮะจะทำอะไรก่อนครับ
ไข่ดาว นะครับเดี๋ยวเราจะ
อ๋อจะทำไข่ดาวก่อนนะฮะ
ทำไข่ดาวก่อนนะครับ
เชฟก็ตอกไปในถ้วยก่อนนะฮะ
ครับ แล้วก็นำไปเทลงบนพิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ
ใน ใส่ไว้ข้างในพิมพ์นะครับบิสมิลลาห์ อันนี้มีแต่ง ให้ไข่แดงอยู่ตรง
ครับ
กลางเลยนะฮะ ข้าวผัดอเมริกันนี่ ทอดไข่ต้องประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หรือถ้าใครจะทอดเป็นแบบ
ไข่ดาวผัดกะเพราแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน
ไข่ดาวธรรมดา ก็ได้ไม่มีปัญหานะฮะ แต่ถ้าเราทอดแบบนี้มันก็ได้ความสวยงามมาอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ไม่ต้องกลับอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องครับเดี๋ยวรอให้เขาสุกไปเลยด้านเดียวนะครับ
ครับผม พูดถึงการทำข้าวผัดในวันนี้ จะแตกต่างจากข้าวผัดที่เชฟเคยทำนำเสนอในเทปก่อนๆไหมครับ
ไม่นะครับวิธีทำก็จะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าวัตถุดิบอาจจะแตกต่างออกไปเท่านั้นเองนะครับ
คล้ายๆกัน ครับ ก็อย่างเมนูข้าวผัดอย่างข้าวผัดปูเชฟจะต้องคลุกกันก่อนข้างนอก
ใช่มันเป็นใช่เหมือนกันนะครับก็เป็นวิธีการทำของเราเองที่คลุกข้างนอกแบบนี้
เมนูนี้เหมือนกันไหมฮะ ครับผม
ที่เราถนัดแบบนี้ ใช่แต่ว่าบางคนก็ถนัดที่จะปรุงในกระทะเลย
ไวๆเลยก็ข้าวลงเครื่องปรุงใส่
ก็ ใช่ใช่ ก็ไม่ผิดเหมือนกันนะครับ
ครับผม เอาละครับ ทีนี้ไข่ดาวก็ได้ที่แล้วนะครับ
ครับก็เอาพิมพ์ออกนะครับ
ไข่แดงก็จะไม่สุกแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ประมาณนี้นะครับ
เอาละครับ
ก็พักเอาไว้ก่อนนะครับ
เอาไปก่อนนะครับ แล้วก็รินเอาน้ำมันออกไปนะฮะ
ครับตอนต่อไปก็จะเป็น ขั้นตอนของการผัดเริ่มผัดข้าวผัดละ
เริ่มผัดเลยนะฮะ
นะครับ ใช้เนยนะครับ
ใช้เป็นไฟ อ่อนนะครับเชฟ
ครับใช้ไฟอ่อนแล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปนะครับ
โอเคครับ
ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหอมใหญ่จะสุกนะครับวิธีการดูก็คือหอมใหญ่จะเป็นใสๆ
จะใสขึ้นนะครับ
ครับ
เอาละครับ นี่ก็เป็นหน้าที่ผมเองนะครับ
ครับก็ผัดไปนะครับแล้วในระหว่างที่เรารอคุณอิมรอนนะครับเราก็จะมา เหมือนที่เราเคยกันมาคลุกข้าวนะครับอันนี้ก็จะใส่ข้าวสุกลงไป
ครับผม ข้าวสุกลงไปนะฮะ
ครับ
ข้าวที่ เชฟลิฟแนะนำในการนำมาทำข้าวผัดนี่ เป็นยังไงนะครับ
ก็เป็นข้าว
เป็นข้าวเก่าใช่ไหม
เก่าที่เย็นแล้วก็ได้หรือว่าจะเป็นข้าวหุงวัน หุงใหม่ก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าให้แฉะจนเกินไป ถ้าเกิดว่าข้าวหุงแฉะ มันจะเอามาผัดแล้วอาจจะเละได้นะครับ
อ๋อครับผม
ซอสปรุงรสนะครับใส่ลงไป
ใส่เลยนะครับ พูดถึงวิธีการทำแบบที่เชฟทำนี่ก็ ง่ายดีนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็เร็วด้วย
คือปรุงรสควบคุมรสได้เลยนะครับกะปริมาณอย่างซอสปรุงรสที่เชฟใส่ไปนี่เท่าไหร่ครับเชฟ
ประมาณ1ช้อนโต๊ะอะครับ
ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะฮะ
ครับ
เพราะบางครั้งเราผัดในกระทะนี่จั่วเข้าไปอย่างเดียวนะ
ใช่
ถ้ามือไม่เที่ยงจริงก็รสชาติก็เปลี่ยนไปได้นะครับสำหรับมือใหม่ก็แนะนำอาจจะลองทำแบบเชฟอารีฟแบบนี้ก็ได้นะครับ
ครับ ครับพอหอมเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่ผัก
ใส่ผักไปเลยนะครับ
ลงไปนะครับ
จะมีถั่วลันเตาข้าวโพดแล้วก็แครอทนะฮะ
ครับ แล้วก็จะมี ลูกเกดด้วย
ลูกเกดนะฮะ
ใส่ลงไป นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกลือป่นนะครับ
เกลือป่นใส่ไปในข้าวนะฮะ
ครับ แล้วก็จะมีผงปรุงรสด้วยนะครับ แล้วก็จะมี
นี่คือ
ซอสมะเขือเทศนะครับ
ซอสมะเขือเทศนะครับ หรือใครจะใช้เป็นซอสพริกก็ได้นะครับแล้วแต่รสชาตินะฮะ
ครับ นะครับแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับ
พอใส่ลูกเกดไปรสกลิ่นเขาหอมขึ้นมาเลยนะฮะ
ครับ
หอมเนยแล้วก็หอมลูกเกด
ครับเราก็คลุกไปให้เข้ากัน พอเราคิดว่าเราคลุกเข้ากันดีแล้วเราก็นำลงไปใส่ในกระทะเลยนะครับ
ใส่เลยนะครับบิสมิลลาห์ นะครับ ช่วงระหว่างที่เอาข้าวลงไปแล้วก็ คลุก เบาๆหน่อยนะฮะ
ครับ
ข้าวจะได้ไม่หักนะฮะ อย่างไส้กรอกที่เชฟเตรียมไว้เราไม่ได้ใส่ไปในนี้เลยฮะ
ไม่ครับจะเหมือนเอามาทานเป็นเครื่องเคียงเท่านั้นเองนะครับถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ
ครับผม
แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะทานคู่กันประมาณนี้นะครับเป็นไก่ทอด นะครับแล้วก็จะมีฮอทดอกแล้วก็จะมีโบโลน่านะครับ
กลิ่นหอมนะกลิ่นหอมเนยนะฮะแล้วก็ลูกเกดนะครับแล้วก็จะเป็นตัวซอส วันนี้เชฟใช้เป็น
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศนะฮะ
ครับ ก็ผัดไปสักพักหนึ่งนะครับให้เขาแห้ง
ให้เครื่องปรุงที่เราใส่ไปในข้าวให้เขาแห้งกว่านี้นิดนึงนะฮะ
ใช่ ครับก็ได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราก็ไปจัดจานกัน
ได้แล้วนะครับ
ครับ
ง่ายมากเลยนะครับสำหรับเมนูในวันนี้นะครับข้าวผัดอเมริกันครับผมเดี๋ยวเราก็มาจัดจานกันเลยครับ เอาละครับสำหรับการจัดจานเมนูข้าวผัดอเมริกันนี่เชฟจะตกแต่งมารูปแบบไหนครับ รูปแบบอเมริกันหรือเปล่า
ครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาจัดจานกันเลย
ครับผม
นะครับ นะครับแล้วก็
เชฟเตรียมถ้วยมานี่ท้ายแล้วอย่างเงี้ย <laughs> ถ้วยที่ท่านผู้ชมเอามาใส่ข้ามนี้อาจจะ หาที่เป็นทรงอื่นก็ได้นะฮะ
ใช่ครับ
มีเห็นเชฟใส่เชฟก็จะพยายามเอา ผักต่างๆนะครับรวมถึงลูกเกดด้วยวางขอบๆก่อนนะฮะเพราะเวลาเราคว่ำออกมา
ใช่ครับจะได้เห็นสีสัน
เขาจะได้โชว์ด้านนอกออกมาใช่ไหมฮะ
ครับ
เอาละครับ นี่ก็ อัดให้แน่นนิดนึงนะฮะ
ก็คว่ำไปตรงกลางเลยนะครับ
คว่ำไปเลยนะครับ บิสมิลลาห์
ครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็น
จะมีโบโลน่านะฮะ
โบโลน่านะครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะหาได้เลยนะครับจะเป็นโบโลน่าพริกโบโลน่าธรรมดานะฮะหรือว่าจะเป็น
ใช่ครับ
เขาเรียกเป็นแบบ แหนมไก่ได้ไหมเชฟ
ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ตามสะดวกเลยว่าหาอะไรได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไม่ซีเรียส
ครับ
ว่าจะต้องเป็นอะไร
ตามมาด้วย ปีกไก่ทอดนะฮะ
ปีกไก่ทอดนะครับ
ปีกไก่บนนะครับมาชาอัลลอฮ์
ก็จะมี
แล้วก็มีตัว ไส้กรอกนะครับ
ไส้กรอกนะครับ ครับแล้วก็มีไข่ดาว
ไข่ดาวด้วยนะครับ
นะครับ
วางข้างบนเลยนะครับ
ครับ
มาชาอัลลอฮ์
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับผู้ชมกับเมนูในวันนี้เป็นเมนู จานเดียวที่ทำได้ไม่ยากเลยง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ทำออกมาน่ารับประทานเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ
อีกหนึ่งเมนูที่นำมาฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับอินชาอัลลอฮ์ท่านผู้ชมอาจจะลองนำเอาเมนูนี้ไปทำละศีลอดเย็นนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับช่วงสระชวนชิมนะครับเราจะมาพูดถึงเมนูนี้กันครับ
Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul.
แอปเปิล สื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กๆ เสริมสร้างความรู้และจินตนาการไปด้วยกันกับการกดปุ่มให้ความรู้และความจำของอัลอิสลาม ปุ่มที่ 1 อัลหะดีษ
Don't be lazy, it's
กลุ่มที่ 2 อัลกุรอาน ดุอาในละหมาด อนาชีดเสริมสร้างศรัทธา ราคาเพียง 350 บาท โทรเลยตอนนี้ 091 108 0035 เทคโนโลยีกับการเรียนรู้อิสลาม รุ่นอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ล่าสุด ดูอาในชีวิตประจำวัน เรียนรู้ขั้นตอนการละหมาด อนาชีดเสริมสร้างศรัทธา อักษรและคำศัพท์ภาษาอังกฤษอาหรับ แท็บเล็ตสื่อการเรียนรู้อิสลามสำหรับเยาวชน
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
عربي.
English.
ألف أرنب، باء برتقال.
A B C D.
แท็บเล็ตสื่อการเรียนรู้อิสลามสำหรับเยาวชน โทร 091 108 0035 ช่วงสะดะ
Just giving one, but you're telling everyone
ชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหารฮาลาลคิทเช่น
always talking about it.
หนองจอก
I doing good thing, it's a habit.
น้ำดื่ม ศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน
Everybody has one right duty, just giving one, but
ซีนอ บรรเทาอาการ นอนกรน
กลับเข้ามาสู่ช่วงสระชวนชิมนะครับ วันนี้เราเสิร์ฟเมนูเป็นเมนูอาหารจานเดียว ซึ่งวิธีการทำนั้นไม่ยากเลยนะครับ วันนี้เมนูอะไรครับเชฟ
ข้าวผัดอเมริกันครับ
ข้าวผัดอเมริกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารจานเดียวนะครับ ซึ่งผู้ที่ มือใหม่ที่จะลองหัดทำข้าวครัวก็ทำได้ไม่ยากเลยนะครับ
ครับ
หรือท่านใดที่ทำเป็นอยู่แล้วอาจจะเลือกเอาเมนูนี้นะครับ เพราะบางครั้งเมนูมีหลากหลายนะครับ ก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำเมนูอะไรทานดีนะครับ
ใช่
วันนี้เราก็แนะนำเป็นเมนูข้าวผัดอเมริกัน อีกหนึ่งเมนูอาหารจานเดียวที่ต้องบอกว่ารสชาตินั้นไม่ธรรมดาแน่นะครับ เอาละครับเชฟรสชาติเป็นยังไงครับ
ครับก็จะเป็น ออกหวานหวานหน่อย
จะออกรสชาติหวานๆนะฮะ
นะครับจาก ซอสมะเขือเทศนะครับที่ใส่ลงไปแล้วก็จะได้รสชาติของพวก ผักต่างๆที่ใส่ลงไปด้วยนะครับแล้วก็จะได้
ครับ
มีรสเปรี้ยวของลูกเกดด้วยที่ใส่ไป
รสชาติที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นลูกเกดที่เราใส่เข้าไปนะครับ
นะครับ ครับ ครับ
แล้วก็พูดถึงก็จะมีเป็น
เครื่องเคียง
เครื่องเคียง
ครับ
ถือเป็นเครื่องเคียงที่ อิ่มเลยนะครับเชฟ <laughs> อย่างเชฟที่จัดมาจานนี้ก็ทานได้หลายคนนะครับน่าจะประมาณสัก
ครับ
2-3 คนนะครับ
ครับ
ก็มี
ถ้าเป็นคุณผู้หญิงตัวเล็กก็อาจจะ3
ทานข้าวต่างหาก
คนได้
ครับ อีกหนึ่งเมนูที่ทำได้แล้วก็ เป็นจานเดียวง่ายๆเลยสำหรับละศีลอดนะครับ
ครับ
พอบางคนบางบ้านเนี่ยเชฟเคยเป็นไหมครับเวลาละศีลอดนู่นเจอนู่นก็อยากกินเจอนี่ก็อยากทานซื้อมาที10อย่าง20อย่างวางสำรับนี่เต็มโต๊ะนะครับแต่พอทานละศีลอดจริงๆได้น้ำไปอินทผลัมไปนะครับไปละหมาดพอกลับมานี่
ใช่ใช่ ใช่ อิ่มแล้ว
รู้สึกอิ่มแล้วทานจริงๆได้ไม่กี่อย่างเองนะครับเราลองนึกถึงเพื่อนบ้านหรือพี่น้องของเรานะครับที่กำลังต้องการความช่วยเหลือนะครับเขาอาจจะไม่ได้มีกินแบบเรานะครับอาจจะมีแค่อย่างเดียวนะครับแต่จริงๆเราก็อิ่มกันเท่าๆกันนะครับกินไปไม่กี่อย่างก็อิ่มแล้วนะครับก็อยากจะนึกถึงคนอื่นนะครับก็ช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันมีอาหารเยอะจัดมา
ครับ ใช่ ครับ
ซื้อมาหลายอย่างนะครับอาจจะแบ่งให้เพื่อนบ้านเราสักอย่างสองอย่างหนึ่งก็ได้นะครับหรืออินชาอัลลอฮ์ถ้ามีโอกาสนะครับถ้าได้
ใช่
ทำไปเลี้ยงที่มัสยิดก็ลองทำกันดูได้นะครับไปเลี้ยงละศีลอดร่วมกัน
ครับ
ละศีลอดเสร็จก็ไปละหมาดจะมาอัดร่วมกันที่มัสยิดนะครับเสร็จแล้วก็มาทานอาหารอร่อยๆร่วมกันแม่สร้างความสัมพันธ์ให้ แน่นแฟ้นขึ้นภายในสังคมของมุสลิมเรานะครับอีกหนึ่งเมนูที่นำมาฝากกันครับถ้าท่าน ได้ทำแล้วยังไงครับเชฟ
ครับ ก็อย่าลืมถ่ายภาพนะครับอย่าเพิ่งรีบทานนะครับอดใจสักนิด
อดใจไว้นิดนึงอ่าฮะ
ครับ แล้วก็ส่งมานะครับตามแฟนเพจที่แฟนเพจของเมนูสดะนะครับหรือว่าจะเป็นไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายก็ได้นะครับส่งมาแล้วก็อย่าลืมส่งชื่อที่อยู่มาด้วยนะครับเราจะได้ส่งของรางวัลไปให้นะครับจากร้านฟาริดาช็อปส่งไปให้ครับ
ครับผมอีกหนึ่งเมนูดีๆนะครับจากรายการ Menu sadah ใครที่ อยากจะลองทำดูเราก็มีให้เลือกหลายเมนูนะครับก็เข้าไปชมหรือไปเลือกหาเมนูที่อยากจะทำได้ตอนแรกอาจจะเข้าไปที่แฟนเพจ
ครับ
Menu sadah ก่อนก็ได้นะครับไปเลือกดูเพราะในแฟนเพจเรามีรูปภาพทุกเมนูเลยนะครับที่เราได้ทำถ้าเจอเมนูถูกใจแล้วก็เข้าไปดูรายการเราย้อนหลังได้ที่ YouTube นะครับในนั้นก็มีครบเลยนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นได้รู้ถึงขั้นตอนกรรมวิธีการทำรวมไปถึงวัตถุดิบเราก็ดูได้ใน
ครับ ครับ
เว็บไซต์ YouTube เช่นกันนะครับเอาละครับมาถึงช่วงนี้รายการ Menu sadah ของเราก็ต้องขอขอบคุณกับผู้สนับสนุนรายการที่ให้มีรายการ Menu sadah รายการอาหารดีๆแบบนี้สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับกับผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟผัดทอดหมักยำทำได้หลายเมนูเลยนะครับและที่สำคัญเขาก็ได้รับรองเครื่องหมายฮาลาลแล้วอร่อยอย่างสบายใจอย่างถูกหลักการด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านผู้สนใจที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ลองโทรไปสอบถามกันดูได้นะครับกับผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟครับ
ครับและครัวสวยๆแบบนี้นะครับที่ทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพครับ
ก็เหลือเวลาอีกนิดหน่อยแล้วนะครับก็พยายามทบทวนอัลกุรอานนะครับทบทวนบทเรียนนะครับหรือ หาเวลาทำอาหารสำหรับเตรียมละศีลอดกันได้เลยนะครับหรือถ้าไม่รู้จะทำอะไรจริงๆยังไงครับเชฟ
ครับ ก็อ่านกุรอานดีกว่านะครับช่วงเวลาเย็นนี่ไม่สมควรนอนละหลังละหมาดอัสรีก็ไม่ควรนอนแล้วครับดีที่สุดก็อ่านกุรอานดีกว่า
อ่านกุรอาน
นะครับ
ใช่ครับเพราะบางคนเขาก็ อ้างนะโอ้ยนบีบอกทำอิบาดัตก็คือการนอน <laughs> นอนตั้งแต่หลังซุโบฮ์ ตื่นอีกทีมักริบเลย อันนี้จริงๆไม่ได้นะครับเราต้องมีละหมาดด้วยนะครับทบทวนบทเรียนอัลกุรอานนะครับเอาละครับตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกับรายการ
ครับ ใช่
Menu sadah ของเราได้เป็นประจำนะครับทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่องยาตีมทีวีแห่งนี้นะครับวันนี้ผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอาริฟรักเกียรติก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.